สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆและก็น้องๆทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้กลับมาจากประเทศสเปนแล้วค่ะ กลับมาได้ สองสาม วันแล้วนะคะ วันนี้เช้าวันนี้นะคะ ก็เลยว่าจะไปอิตาลีกันค่ะ สิไปซื้อกับข้าวเอ่อสิไปซื้อปลาค่ะอยู่อิตาลีเพราะว่าอยู่สวิตมันแพงค่ะไปจังใดกะสงสัยละอันพ่อใหญ่เราสิถาอยู่ข้างล่างแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิงอันพาชมวิว อันทางไปอิตาลีเนาะค่ะเนาะว่ามันเป็นจังไดบ่ได้ไปโดนแล้วคือกันละค่ะมื้อนี้ก็อากาศบ่ค่อยดีปานใดเนาะฝนก็จักทรงสิตกบ่ตกจังซี่นะ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันจ้ะ ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็เข้าเขตอิตาลีมาแล้วค่ะ ผ่านด่านมาได้เมื่อสักพักนี้นะคะ เราจะไปกันที่ เมืองชื่ออะไรนะ โปเรสตา เราจะไปโปเรสตากันนะคะ อออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย พ่อใหญ่ก็บ่ได้บอกเนาะ จักรอเรือรอเรือหรือลอลิงก็บ่จักเนาะ โปเรสตาไปโปเรสตากันค่ะ ไปอันซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ อ่าแล้วว่าบ่ได้ไปหม้องที่เคยไปเด้ค่ะ แล้วว่าสิพาไปหม้องใหม่ว่าซั่นไปเบิ่งเบิ่งว่าสิอันนี้อยู่หม้องใดจ้ะ มื้อนี้ฝนคือจั่งสิตกบ่ตกเด้อค่ะ เป็นอากาศก็เป็นครึมๆนะคะ จะตกหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าจะตกตอนบ่ายหรือจะตกขากลับก็ไม่รู้ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงกับสองนาทีสามนาทีประมาณนี้ค่ะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ อากาศครึมๆแบบนี้ จริงๆแล้วตัวเองนี่ก็เป็นคนชอบเดินทางนะคะ ชอบไปเที่ยวที่นั่นที่โน่นที่นี่นะคะ ชอบดูบรรยากาศข้างทาง ชอบดู บ้านเรือนอะไรประมาณนี้ค่ะ ดูทุกอย่างค่ะ อะไรที่แบบว่าเห็นแล้วถูกตาถูกใจอะไรเงี้ยก็มักจะแบบว่า อ่าเอาไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮาหยังจั่งจั่งซี้ค่ะบ่ว่าสิเป็นพวก อิหยังล่ะข้าวของเครื่องใช้เนาะ พวกโต๊ะพวกเก้าอี้พวกอ่า ไม้อิหยังพวกนี้ค่ะ ถ้าเห็นถ้าแบบว่า มักถูกใจนี่ก็สิสิก๊อบปี้ไว้นะคะแล้วก็เอาไปเฮ็ด อยู่บ้านอิหยังประมาณนี้ค่ะ อากาศมื้อนี้ก็คือสิประมาณอ่า เบิ่งในรถแล้วนี่ก็สิประมาณอ่า อ่าประมาณสิบห้าสิบหกองศาเนาะค่ะ แถวๆนี้นะคะบ่ได้มาโดนแล้วเด้ค่ะ ประมาณเป็นปีนะคะ ปกติก็บ่ค่อยมาซื้อกับข้าวทางอิตาลีปานใดเนาะค่ะ โดนๆสิได้มาเทื่อหนึ่ง คันอันลุงเลามาจั่งได้มานำค่ะ ลุงเลามักมาซื้อของอยู่อ่ามาซื้อกับข้าวนะคะ อยู่อ่าอิตาลีนะคะเลามักมาซื้อปลาซื้อชีสอิหยังพวกนี้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลาก็แวะมาเยี่ยมอันลูกชายแวะมาเยี่ยมลูกไผ่นำ ลูกชายกับลูกไผ่นี่เลาอยู่อันอิตาลีค่ะ ลูกชายนี่แต่งงานกับคนอิตาลีเนาะก็เลยย้ายมาอยู่อิตาลีลูกชายลุงเนาะค่ะ เลาก็เลยได้มาบ่อยๆ แล้วก็บางทีก็แวะมามาเยี่ยมแม่บ้านนำค่ะ ห่าลางเทื่อแม่บ้านเลาบ่สำบายจั่งซี้เนาะ เลามาเฮ็ดเวียกอยู่บ้านบ่ได้จั่งซี้เลาก็แวะมาเยี่ยมก็เลยได้ ห่าลางเทื่อก็ได้เลยได้มานำเลาคือจั่งมื้อนี้ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือสิได้มาซื้อแต่อ่ากับข้าวแล้วก็คือสิได้กลับกันเลยค่ะ ข้างทางก็งามอยู่ค่ะ ดอกไม้เขาเจ้าก็ปลูกข้างทางเนาะ ดอกไม้หลากสี ส่วนใหญ่ก็สิเป็นดอกทิวลิปเนาะ นี่ค่ะ งามอยู่เดะ โอ้ มาฮอดแล้วค่ะ มาฮอดอ่าคาฟูค่ะ พากันมาคาฟูนะคะมื้อนี้
Prendiamo quello grande.
Questo grande.
Sì.
Non sono tanto mature, però va bene.
No, va bene, va bene questo.
Un chilo.
Quanto costa? Cinque euro.
cinque e cinquanta un chilo.
Sì, va bene.
Eh?
Sì, sì, va bene.
No.
Mm, questo, lo voglio questo.
Quale?
Questo.
Quello lì, cime di rapa.
Sì.
Bene.
Prendiamo questo.
duecentodieci.
Sì. Quello. Prendo questo.
Uno già aperto.
Due, tre.
Guarda.
No, no, io mangio. Quattro.
centonovantanove.
ได้ของเกือบเต็มรถแล้วค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ปลาได้แต่บักหอยอันนี้ หอยนางรมมาค่ะ
Ah, sei qui.
ได้ของเต็ม
Metti dentro le tue cose.
คันรถเลย
นี่ค่ะเพื่อนๆของที่ซื้อมาทั้งหมดก็ราคาตามนี้เลยค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดยูโรเนาะค่ะ ก็ได้ของมาหลายเติบอยู่ค่ะได้ทุกอย่างตามที่อ่าต้องการอยู่ค่ะ ปลาที่ซื้อมามื้อนี้ค่ะ ก็สิมีปลาโอราตากับปลาบรันซิโนก็คือคล้ายๆกับปลากระพงบ้านเรานะคะ เขาก็ให้เขาล้างมาให้เรียบร้อยนะคะ ให้เขาผ่าเอาไส้เอาพุงออกนำ แต่เบิ่งแล้ว ผ่าปลาบ่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าเฮ็ดบีมันแตก ตรงนี้โอเคอยู่ค่ะ บ่เฮ็ดบีแตกใส่ ปลาก็สดอยู่เดะค่ะ เบิ่งตามันแล้วก็ตาใสอยู่เนาะ เบิ่งแหน่ ปลากระพงนี่โลละสิบห้ายูโรเด้อค่ะ ส่วนปลาโอราตานี่อยู่ราคานี่อยู่ประมาณอ่า เท่าใดล่ะจำบ่ได้คือกันเจ็ดยูโรประมาณนี้ค่ะ
อันลงมากินอยู่บ้านป้าเด้อค่ะก็สิมีอันบักหอย บักหอยพุ่นนะ หอยนางรมเนาะค่ะ
Ecco, racconta bugie.
ซื้อหอยนางรมมาอันแพ็คหนึ่ง นะคะเอามาลองกินนำกันเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดจ้ะ กินกับบักนาว มีบักนาวแล้วก็มีอันอันยำปลาหมึกบ่แม่นยำแบบบ้านเฮาเด้ยำแบบบ้านเพิ่น
Te gnam. Gnam gnam gnam. Chucky.
โอ้พุ่นเราเฮ็ดเบิดเลยเบิ่งแหน่นี่จ้ะที่ไปซื้อมาวังมื้อเช้านี่ล่ะจ้ะไปกับลุงน่ะเนาะ
Aia.
มาฮอดอันยามค่ำๆเราก็มาแกะเนาะอันนี้อยู่นี่เพิ่นกินกับอันอันบักนาวเด้อจ้ะ
Ecco.
อ่าก็สิบีบบักนาวใส่กินกับบักนาวจ้ะส่วนอันนี้เนาะป้าเราก็เฮ็ดปลาหมึกยำปลาหมึกไว้ แล้วก็ตัวนี้อีหยังนอนี่
Mi finite via questi bianchi?
อันนี้ ของเราเรา อ๋อเนื้อเป็ด เป็ดฮื้อหยังบุนี่บ่จักเดี๋ยวค่อยถามเราจ้ะ ของกับแกล้มเฮา
Ivan.
Mangia, mangia, dai, mangia.
บ่ต้องใส่หยังก็แซ่บคือกันค่ะ
Due
ใส่แค่ น้ำบักนาวแค่
e uno tre.
นี้จ้ะ
Questa, aspetta, è bella grossa.
Va bene questa.
Tu non ne mangi?
Ecco.
Non mi piacciono.
Eh? No. Oh Madonna.
Ecco. Ah, vuoi un po' di pepe?
No, io no, io prendo solo così,
Vuoi pepe?
senza pesce, eh, senza pepe. Non pesce,
No, sono buone così.
pepe.
Sono buone così anche.
ตัวใหญ่เติบอยู่เดะค่ะ
Allora, Ecco,
อืม
un goccio di limone.
Uno, due, tre.
หลานเพิ่นบ่กินของดิบจ้ะเพิ่นก็แนมหน้าเฮาเนาะ
Lei tre, ditemi tre. Tu ne hai una, due, tre. Questi qui allora sono ancora da Marco.
Cosa? No, ma ne guarda qui.
แซ่บค่ะ สดดี
Mm?
Ce ne sono lì ancora due.
Non è modo.
อืม